มึงรู้ไหมผู้นำประเทศกูเขาจบโรงเรียนอะไรบ้าง วิทยาลัยทหารสหรัฐ จบถึงโรงเรียนวิทนิวยอร์กจบถึงต่างประเทศ มึงคิดดูมึงเอาสมองส่วนไหนมาบากมาด่าผู้นำประเทศกู ขณะที่ผู้นำประเทศกูอ่ะเขาแบ่งหน้าที่กันทำอะไรบ้างเขาแบ่งหน้าที่กันเอาช่วยประชาชน ช่วยประชาชนสู้ในการไม่ให้แบบป้องกันไม่ให้ขณะที่กำลังมีสงครามอ่ะป้องกัน
ไม่มีใครถูกทำร้ายใช่
ไม่ให้มีใครถูกทำร้าย ช่วยกันประชาชนที่อพยพจากสงครามครั้งนี้แล้วขณะที่ผู้นำและประเทศมึงทำอะไรบ้าง
ใช่
งั้นถ้ามึงจะประนามอะไร มึงประนามให้มีสมอง เยอะกว่านี้ใช้หยักสมองในหัวสมองมึงให้เยอะ
อ่ะอย่างหนึ่งที่เขา อย่างหนึ่ง
สาวเขมรคนนี้ นางงามสองสาวเขมรออกมาอัดคลิป บอกว่าก่อนจะลาผู้นำคนอื่น ให้ลาผู้นำตัวเองก่อนไหม เพราะว่าผู้นำของเขาจบสูง เรียนจบมาจากต่างประเทศ เรียนจบสูง ผู้นำของเขาเวลาจะเกิดอะไรขึ้น เขาพร้อมที่จะปกป้อง หรือว่าประชาชนของตนเอง ล่าสุดสองสาวเขมรคนนี้ปากดี ออกมาว่าคนไทยไม่มีสมอง บอกว่าคนไทยโง่ ประเทศของเขาไม่ว่าจะเกิดสงคราม สงครามก็ช่วยเหลือกันเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง ทักทายสบายดี ล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะสองสาวเขมรคนนี้ เพิ่นก็เคยเป็นมิสแกรนด์หรือว่าเคยเป็นนางงาม ของเขมรนั่นแหละพี่น้องก็ได้เข้าไปประกวดอยู่ในประเทศไทยไล่เข้าประกวดอยู่ในประเทศไทยพ่อตนเองไล่มีการประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาหรือประเทศเขมรไล่มีการสู้รบกัน แล้วก็มิสแกรนด์หรือว่าอดีตนางงามสองคนนี้ก็พากันออกมาอัดคลิป ปากดีพี่น้อง ล่าสุดก็มีอันบอสที่เพิ่นได้อันนั้นมิสแกรนด์นะพี่น้องคุณศิวัฒน์นะเพิ่นก็ได้ออกมาอัดคลิปแล้วก็ออกมาเว้าว่า พวกเขมรเป็นพวกที่เชื่อใจบ่ได้คนเขมรนี่เป็นหน้าหวายนางดอกหั้นนะพี่น้องแล้วเฮ็ดให้มิสแกรนด์สองคนนี่นะหรือว่าอดีตนางงามสองคนนี่นะของขึ้นพี่น้องหรือว่าโมโหอย่างหนัก ที่หาว่าคนไทย เว้าให้ผู้นำของเพิ่น เว้าให้ผู้นำของเพิ่นพี่น้อง เพิ่นก็อดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ออกมาปกป้องประเทศตัวเอง ออกมาปกป้องผู้นำของตัวเองพี่น้อง เว้าอวดดี เว้าอวดเก่งพี่น้อง ทั้งๆ ที่คนทั่วโลกก็เห็นอยู่ว่าคนเขมรเป็นแนวใด ประเทศเขมรเป็นแนวใด อยู่กินแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ สาวเขมรคนนี้เพิ่นก็ออกมาเว้าว่าผู้นำของเพิ่นน่ะพี่น้อง ผู้นำของเพิ่นน่ะเก่ง จบมาจากเมืองนอก จบมาจากต่างประเทศ ผู้นำของเพิ่นน่ะฮักประชาชน เพิ่นว่า บ่ว่าสิเกิดสงครามขึ้น ก็พร้อมที่สิปกป้องประชาชน ปกป้องทหารที่รบในครั้งนี้ เพิ่นว่า และก็บ่ให้ประชาชนต้องลำบาก คอยซ่อยเหลือประชาชน โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ เอาสมองส่วนใดมาคิด ถ้าว่าประเทศของเพิ่น ผู้นำของเพิ่นปกป้องประชาชน บ่อยากให้ประชาชนลำบาก บ่อยากให้ประชาชนอึดตาย เป็นหยังเห็นในคลิปคือว่าส่ำขอทานเนาะพี่น้องเนาะ พวกเขมร พวกประชาชน ออกมาขอร้องคนไทย ออกมาขอร้องคนไทย ขออาหารจากคนไทย บ่มีอาหารสิกิน ออกมาบีบน้ำหูน้ำตา อยากให้คนไทยส่งข้าวปลาอาหารให้กินเนาะพี่น้อง ล่าสุดทหารเขมรที่บาดเจ็บ เป็นหยังคือต้องมารักษาอยู่ในประเทศไทย เป็นหยังคือบ่ไปบอกตาฮุนเซนมาเอาโตไปรักษา เป็นหยังคือบ่ไปบอกตาฮุนเซนว่าพ่อแม่พี่น้องกำลังลำบาก มาบอกเฮ็ดหยังประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ มาบอกเฮ็ดหยังคนไทยหั่นนะ สาวเขมรสองคนนี่นะพี่น้อง เพิ่นก็อยากอวดเก่งซื่อๆ ได้ แต่รู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นแนวใดหั้นนะพี่น้อง ว่ามันเป็นแนวใด แต่ว่าก็อยากออกมาเว้า ออกมาเว้า เพราะว่าบ่มีทางใดที่สิสู้ประเทศไทยได้ ก็เลยพากันออกมาไลฟ์สด แล้วก็พากันเว้าให้คนไทย เว้าได้ๆ ก็ได้ ให้เอาดีในเขาตนเอง เอาชั่วให้ผู้อื่นพี่น้อง บ่ต้องออกมาเว้าก็ได้ เพราะว่าคนทั่วโลกนะ เขาเห็นหมดแล้ว ว่าสถานการณ์ทุกมื้อนี้มันเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันเป็นแนวใด ว่าผู้นำของประเทศใดสิเป็นแนวใดหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องมาอวดหรอกว่าผู้นำของตนเองนะเก่งจบสูง ถ้าเก่งจริงจบสูงจริง เป็นหยังพี่น้อง เป็นหยังประชาชนพวกเขมรน่ะ ล่าสุดตอนนี้นะพากันออกมาประท้วง ออกมาประท้วงอย่างหนักหน่วง เพราะว่าพ่อแม่ประชาชนน่ะ เพิ่นได้สูญเสียคนที่ฮักไป บ่ว่าสิเป็นทหาร พ่อแม่พี่น้องของเพิ่นที่ไปเกาะติดอยู่ชายแดน หรือว่าไปออกรบอยู่ชายแดนไทยกับเขมรในครั้งนี้ แล้วก็บ่สามารถติดต่อได้ ลางคนก็ติดต่อหาบ่ได้เลย ขาดการติดต่อ บ่ฮู้ว่าเป็นตายร้ายดีจั่งใดพวกเขมรน่ะพี่น้อง แล้วก็พากันออกมาประท้วงตาฮุนเซน ในครั้งนี้ให้ออกมารับผิดชอบ ให้ออกมารับผิดชอบ ประชาชนพี่น้อง ที่เพิ่นส่งตัวให้ไปสู้รบอยู่ชายแดนไทยกับเขมร อยากฮู้ข่าวพ่อแม่พี่น้องของเพิ่นว่า ตายหรือยัง หรือยังมีชีวิตอยู่บ่ อยู่กินแบบใด ถ้าเสียชีวิตแล้ว ก็อยากเอาศพมาทำพิธีให้มันถูกต้องหั้นนะพี่น้อง เป็นหยังจะออกมาปากเก่ง ถ้าผู้นำเก่งเขาสิบ่เฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เขาสิบ่ปัดก้นหนีแบบนี้ ถ้าผู้นำที่เพิ่นเก่ง เวลาเกิดเหตุการณ์หยังขึ้น เพิ่นก็สิออกมารับผิดชอบ ออกมาแสดงความเสียใจ ออกมาแสดงความรับผิดชอบ ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เห็น บ่แม่นสิลี้อยู่ในฮูแบบนี้ และบอกว่าผู้นำของตัวเองน่ะเก่ง จบสูง สาวเขมรพูดผิดก็พูดใหม่เด้อ กรุณาเบิ่งในโลกโซเชียล กรุณาเปิดเบิ่งแหน่เนาะ ว่ามันไปฮอดไสแล้วประเทศตัวเองนะ ตอนนี้ก็กำลังลำบาก อู้ พากันประท้วงอย่างหนักหน่วง ประท้วงอย่างหนักหน่วงพี่น้อง อยากขอร้อง ขอความเห็นใจจากคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ออกมาปากเก่ง ออกมาว่าผู้นำของประเทศไทยบ่มีปัญญาเฮ็ดหยัง กรุณาเบิ่งแหน่เด้อจ้าเด้อ ประเทศไทย ทหารที่กำลังบาดเจ็บ พ่อแม่พี่น้องประชาชนเพิ่นช่วยเหลือกัน บ่ว่าสิเป็นรักษาเข้าโรงหมอพยาบาล ล่าสุดขนาดทหารที่เหยียบระเบิดขาขาด มีฮอดนายกพี่น้อง นายกอุ๊งอิ๊งบินไปเยี่ยมโดยตนเอง ประเทศเขมรมีบ่ ประเทศเขมรมีบ่ที่แสดงความรับผิดชอบแบบนี้ แสดงความเสียใจ บ่เห็นโผล่หน้ามาเลยพี่น้อง บ่เห็นโผล่หน้ามาเลย พ่อแม่พี่น้องสิลำบากสิอดตายก็บ่สน ทหารที่ไปสู้รบอยู่ชายแดน สิตายหรือสิยัง หรือสิเป็นอะไรก็บ่สนพี่น้อง บ่มีความรับผิดชอบ นี่เหรอ นี่บ่ความรับผิดชอบ นี่บ่คือผู้นำที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ สาวเขมรเพิ่นกะ สาวหนาว่าเพิ่นยังอยู่ในรูอยู่หั้นนะพี่น้อง คนเขมรที่เพิ่นหูตาสว่างก็หลายแล้ว แต่สองสาวเขมรคนนี้บ่ยอมรับความจริงพี่น้อง ยอมรับความจริงบ่ได้ แล้วก็ออกมาบอกให้ผู้นำหมู่เป็นแนวนั้นแนวนี้ ผู้นำของตนเองน่ะดี กรุณาเทิดทูนไปโลดพี่น้อง ผู้นำแบบนี้ให้เทิดทูนไป แล้วสุดท้ายมาสิหลั่งน้ำตาขอความเห็นใจจากคนไทย บัดต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ คนปากเก่งนี่ต้องได้รับกรรมพี่น้อง ได้รับกรรมแน่นอน คนปากเก่งแบบนี้หลายคนแล้วที่ออกมาว่าให้คนไทย ออกมาว่าให้คนไทย แต่สุดท้ายก็บ่หวิดคนไทยก็ต้องออกมายกมือขอโทษทั้งน้ำหูน้ำตา บีบน้ำหูน้ำตา อยากให้คนไทยสงสาร โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ นางงามสองคนนี่เนี่ย เพิ่นเอาตาใดมาเบิ่งว่าเป็นนางงาม หน้าก็ส่ำหมานี่เนาะพี่น้อง หน้าส่ำหมานี่ยังได้เคยเป็นนางงาม ยังได้มาเหยียบเวทีของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งๆ ที่เวทีคนไทยนี่เพิ่นก็มีให้แต่คนงาม ทั้งหน้าตาและจิตใจ มันสิเอาพวกเขมรที่บ่ฮู้อีโหน่อีเหน่มาเหยียบเวทีของคนไทย เฮ็ดให้มันเปื้อนซื่อๆ เนาะพี่น้องเนาะ ล่าสุดออกมาเบิ่งว่าสองสาวเขมรคนนี้ที่เพิ่นปากเก่ง สิปากเก่งไปฮอดไส และสิอวดดีไปฮอดไสเนาะพี่น้องเนาะ ให้อวดเก่งไปโลด เพราะคนไทยบ่ง้ออยู่แล้ว เว้าอีหยังก็เว้าไปโลดเนาะพี่น้องเนาะ สาวน้ำเองคนหนึ่งแหละที่เบิ่งแล้วก็อดสูนบ่ได้ แบบว่าบ่ได้เบิ่งโลกโซเชียลได้บ่ ประเทศตัวเองหรือว่าประชาชนตัวเองนะสิอดตายอยู่แล้ว ยังว่าผู้นำของเพิ่นน่ะดี ยังว่าผู้นำของเพิ่นน่ะเก่งพี่น้อง เก่งแนวใด ถ้าเก่งเพิ่นบ่ให้ประชาชนตัวเองต้องลำบาก แล่นขอข้าวหมู่กินดอกเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ต้องช่วยเหลือกันแม่นบ่ ถ้าผู้นำที่ดีคือประเทศไทย ยกให้เบิ่งประเทศไทยเป็นแบบอย่าง ผู้นำที่ดี บ่ว่าสิเป็นประชาชนที่ลำบากเดือดร้อนหรือประสบภัยน้ำท่วมแผ่นดินไหว นายกเองเข้าไปให้กำลังใจ นายกประเทศไทยไปให้กำลังใจ ไปส่งข้าวปลาอาหารแห้ง นี่คือผู้นำที่ดี ให้เบิ่งประเทศไทยเป็นแบบอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเค บ่เว้าหลายยายห่าง ฝากพี่ฝากน้องให้กำลังใจสาวน้ำแหน่เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่พี่น้องเนาะ ขอตัวลาไปก่อนเด้อ สบายดี